กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะพวกผมนาย Shorty Bluejova ครับ นี่คือเกมมือถือ Dead Trigger 2 นะฮะ แนว แนวอะไรวะ เออ แนวเดินยิง Zombie นะฮะ ก็เท้าความนิดนึงก่อนหน้านี้เราได้รีวิวเกม UNKILLED นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่มาใหม่ อ่า แล้วก็เป็นเกม แนวเนี้ย แนวเดินยิง Zombie เนี่ย ก็เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ranking มันน่ะดีมาก ดีที่สุดในช่วงช่วงเวลานั้นนะครับ ก็คือดีที่สุดในช่วงของ สองสาม วันที่แล้วที่ผมได้รีวิวไว้ นะแล้วก็มีเพื่อนๆแจ้งมาว่าเนี่ยเกมนั้นน่ะเหมือนกับ Dead Trigger 2 เลยอ่ะ ผมก็เลยเอาล่ะ แล้วเรามารีวิว Dead Trigger 2 ต่อกันเลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้เกมมือถือญี่ปุ่นฟอร์มยักษ์ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยได้เวลามารีวิวเกมภาษาอังกฤษหรือไทยเนี่ยผมก็ยาวเลยนะยาวเลยนะครับตราบใดที่เกมมือถือญี่ปุ่นฟอร์มยักษ์ยังไม่มาก็จะขอรีวิวต่อไปนะฮะ เอาล่ะเริ่มเลยแล้วกันนะไม่พูดมากทำเพลงแล้วนะครับ นี่เกมนี้ใช้เนื้อที่ประมาณ สี่ร้อย กว่า สี่ร้อยแปดสิบ มั้งถ้าจะไม่ผิดนะได้เดี๋ยวดูใต้คลิปแล้วกันว่าเท่าไหร่นะครับ ก็เอ่อ ต้องได้ดูจากภาพก็โอเคอะใช้ได้นะไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นสดๆด้วยกันเลยนะครับ คือเกมแนวยิงผียิงอะไรเงี้ยผมอยากจะเล่นสด เพราะว่ามันได้อารมณ์กว่า อารมณ์ตกใจอารมณ์แบบอะไรแบบเนี้ย <laughs> เออนะน่าจะได้ feel กว่านะครับ เอาละนี่ก็ Dead Trigger สอง นะฮะ ภาพสวยใช้งานได้เลยนะฮะไม่ใช่ใช้งานได้ ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ผมเหมือนกับว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว <laughs> ยังไงก็ไม่รู้นะ
All right, let's roll.
อ๋อ Let's roll นะฮะอ่าก็เดินฝั่งขวานะครับ นี่ก็ move ฝั่งซ้าย เออไม่ใช่เดินหันหันหัวฝั่งขวาแล้วก็เดินฝั่งซ้ายนะครับ มีความละม้ายคล้าย UNKILLED จริงๆนะฮะ ผมรู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
Water.
อันนี้เป็น quest นะ ให้ไปหาน้ำนะครับ อ่า แล้วน้ำอยู่ไหนล่ะ
Bringing
เอ้ย Zombie อยู่เนี่ย
Okay.
ตบมัน ตบดิ ตบไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ผมเคยเล่นแล้วล่ะเกมนี้นะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือลืมบอกอ๋อเกมนี้ผมอัดด้วย Mobizen นะฮะ ก็คือผมเอาใช้โปรแกรม Mobizen เนี่ยใน พี ซี ให้มันเป็นแสดงผลใน พี ซี แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ แล้วก็แล้วก็อัดจากใน พี ซี อีกทีมันเลยดูกระตุกนะครับ อ้าว ชิบหาย
Feeling
ไม่ทันครับ คนนี้กลายเป็น Zombie ไปแล้วครับ ไม่ทันนะ และ Zombie คนนี้ก็นอนเฉยๆ นี่ก็ อะไรเนี่ย โอ้โห ไททันนะฮะ ตัวเริ่มเทิมเลยครับ เอาล่ะ เขาบอกว่าไททัน is not aware โอเค ก็คือพูดง่ายๆคือให้ให้หนีไททันแหละ ตามทางไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ต้องรีบไปนะครับ ไม่กล้ากลับไปหันดูข้างหลังเลยนะเนี่ย <laughs> อุ้ยอุ้ย เวแล้วนะครับล่วงมาข้างล่างครับ Find your way out here อ่าโอเค ไม่กล้าหันไปดูข้างหลังเลยกลัวตาย <laughs> ความรู้สึกตื่นเต้นกว่าไอเกม UNKILLED อีกนะ เออ ถ้าถ้าเทียบนะครับ เอากดผิดไปกดแชร์ใน Facebook แม่เอาใหม่ใหม่ ถ้าเกิดกดแชร์ใน Facebook มันเป็นเกมฟรีอะเนาะ ถ้าเกิดเรากดแชร์หรือดูโฆษณาของเขาเนี่ย มันก็จะได้ของรางวัล นะฮะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ ถ้าไม่อยากเติมเงินแต่ว่าอยากมีโครงมีของอะไรเงี้ย ก็ต้อง ก็ต้องดูแล้วกันว่าในเกมมันมีระบบอะไรให้เราสามารถได้ของเพิ่มนะครับ ทำไมเราตีพวกนี้ไม่ได้อะพวกนี้ไม่ตายเลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมัน ทำไมแสงทำไมตาเป็นอย่างนั้นอะรู้สึกว่าเราไม่ต้องกดโจมตีเองนะ อยู่ใกล้ๆก็ตี อ่าหรือว่าผมต้องกดเองไม่รู้นะครับ มาเลย โอ้โห เยอะขนาดนั้นจะสู้ไงวะ หรือ what the hell is this อะไรเนี่ย โอ้ได้ปืนมาแล้วครับ อ่า อ่า ยิงเองนะฮะ ก็พูดว่าเหมือน UNKILLED ใช้ ถ้า ถ้าผมพูดว่าเหมือน UNKILLED ก็คือ UNKILLED เหมือนเกมนี้นะ เพราะว่าเกมนี้มาก่อนนะครับ เฮ้ย ได้เพื่อนเพื่อนมาใช้แล้ว ไป ไปด้วยกันเถอะ
Here for ages.
โอ้โห มันเขาบอกว่าอยู่ที่นี่มานานแล้วครับ เป็น เป็นสำนวนนะ for ages เนี่ย
I know a shortcut.
ก็หาทางออกที่นี่ เขาบอกให้ตามคนนี้ไป เพราะคนนี้เขารู้ทางลัดนะ follow the survivor แล้วมี มี มีไอ้นี่ด้วยนะ
Watch out!
คือมีเลือดของ survivor ด้วยนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเราจะปล่อยให้มันไปเองฟรีๆ หรือไปโดยไม่ดูแลนะฮะ ไปไงอ่ะ อ่ะ
Damn, it's closed. Hold on.
อ่าอ่า no problem
Get ready for some trouble.
โอ้โห มี มีสัญลักษณ์บอกครับว่า Zombie มาแถวไหนนะ เหมือนสัญลักษณ์เหมือน UNKILLED เลย ถ้าผมเดานะ น่าจะเป็น UNKILLED น่าจะเป็นภาคต่อหรือไม่ก็เป็นผู้พัฒนาเดียวกัน เอางี้ดีกว่า เพราะว่าความรู้สึกคือบางอันมันคล้ายกันในบางระบบนะฮะ
All right, let's
แต่ว่าบางอันก็ไม่เหมือนกัน เช่นปุ่มการเลือก ปุ่มการเลือกใช้อาวุธอย่างเงี้ยก็อยู่คนละที่นะครับ
You wouldn't make it this far without
interface คือคล้ายกันนะฮะ
close.
คล้ายกัน ใช้คำว่าเหมือนไม่ได้มันคล้ายเฉยๆนะฮะ ในเรื่องต่างกันนะ นี่คือความแตกต่างนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบอ่ะ ก็เล่นให้จบเป็นเกมๆไป <laughs> หรือไม่ก็โหลดมาสองเกมเลยแล้วก็ test ดูนะว่าชอบอันไหนมากกว่านะครับ เอาแบบไม่ลำเอียงนะ คือเกมนี้ผมรู้สึกผมหลอนกว่า เออ อันนี้คือความรู้สึกของผมเอง เพราะว่ามันมีศพ Zombie นอนเยอะแยะเลยอ่ะ ทั้งๆที่ มันก็ไม่ขึ้นมาโจมตีเราเนาะ เอาละครับ ไอ้นี่มันยังตามเราอยู่อีก ยิงสิ ยิง ไม่ยิงอ่ะ ยิงดิ อ่ะ
Okay.
เฮ้ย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  โอ้ย มันคว้าเรานะ มาทางนี้ อ่ะ แล้วไปไงนั่นน่ะ อ๋อ นี่ แล้วเรา อ่า เวน หลุด หลุดกับพวกเลย โอเคนะบอก meet meet me on the roof นะฮะก็คือให้ไปเจอเขาที่ที่อ่าหลังคานั่นเอง อ่ามีถังระเบิดนะ ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับเอายิงเดี๋ยวเฮ้ย ไม่เห็นยิงเลย ไม่เป็นไร อ่าก็เกมนี้กระสุน อ๋อเข้าใจแล้ว คือมีกระสุน drop ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะ เราจะยิงได้รัวๆเหมือนเหมือนเกม UNKILLED นะ เกม UNKILLED รู้สึกจะยิงได้รัวกว่านะครับ กระสุนก็ไม่เห็นจะต้องไปเก็บนะฮะ มากันเยอะๆมา คือออกมันปืนพกมันระยะสั้นด้วยแหละ ถ้าปืนหมดเดี๋ยวผมเข้าไปหวดเลย นี่อะไรอ่ะ อันนี้ก็อ๋อ ammo box คือเติม refill กระสุนให้เต็มนั่นเองกระสุนก็จะมีจำกัดนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ได้ตลอด นี่คือความแตกต่างเท่าที่ผมเห็นด้วยตัวเองนะครับ ยิงถังระเบิดดิ ยิงดิ เออ ถังระเบิดก็ไม่ได้ระเบิดอลังการเท่ากัน เอ้ยแล้วผมจะเปรียบเทียบทำไมวะเนี่ย คือการเปรียบเทียบมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะฮะ เอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมไปไปเรียนรู้กันเองกันแล้วกัน ดูคลิปของผมก็ได้มีเทียบกันให้เห็นจะๆนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะโฟกัสที่เรื่องเกมนี้เป็นหลักแล้วกัน อ่า เอ้ยใครตายอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ อ๋อ กุญแจครับ คือไม่ต้องกลัวว่าจะมี Zombie มาหน้าหน้าหลังโดยที่เราไม่เห็น คือมันจะมีวงเวทบอกเลย ไม่ใช่วงเวท มันจะมีวงบอกเลย เดี๋ยวผมเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีวงบอกเลยว่า Zombie อยู่บริเวณไหนนะครับ ที่เรามองไม่เห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนตุ๋ยโดนอะไรนะฮะ นั่นอะไร กบเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นเหมือนกับของรางวัลนะฮะ ถึงแล้วครับ on the roof
Hurry! Get in the car!
รู้แล้วครับ และนี่ก็ล้วงอยู่นั่นแหละ ไม่รู้หรอว่าเราอยู่นี่แล้ว แต่ว่าเกมนี้จะมีอะไรที่ทำให้เราเอ่อตกใจได้ง่ายๆ เช่นอยู่ดีๆทางล่วงนะฮะ เราก็เจอไปสองรอบแล้วนะ มีทางให้เราเดินไปแต่ว่าไปไม่ทันอะไรอย่างนี้ ก็โดนไอ้นี่ทุบบ้างอะไรบ้างก็ล่วงไปข้างล่างครับ ก็มันดีนะ เออ เออเอากดผิดอีกแล้วไปกดแชร์ในเฟซอีกแล้ว <laughs> เออ คือสนุกดี อารมณ์ก็ใช้ได้เลยนะครับ ฟินเลย ใครที่ชอบแนวแบบเดินยิง Zombie ก็ในมือถือนะ เออ ก็ลองเล่นดูนะครับ อันนี้เรามาถึง Hideout นะครับ ก็พูดง่ายๆคือเป็นที่อยู่ของเรานั่นแหละนะ ก็หมุนดูรายละเอียดได้นะครับ อ่า ก็มีให้คุยกับ medic นี่นี่เป็นหมอแล้วเนี่ย อัปเกรดได้ด้วยนะ เอาไม่ใช่ produce produce คือสร้างนะครับ พูดง่ายๆคือ craft ของนั่นเอง เกมนี้ craft ได้นะครับ ก็ต้องมีเวลาด้วยนะ ซึ่งซึ่งหมอคนนี้จะเป็นคนทำยาให้เรานะครับ ก็น่าจะเดาออก เราต้องหาคนที่มีความสามารถด้านต่างๆมา ถูกไหม เออ เราก็จะได้แบบมีคงมีของอะไร เอ่อ ไปพร้อมที่จะสู้กับ Zombie ได้ทีละมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาคนรอดชีวิตไปเรื่อยๆ สร้างเสร็จยังครับ ยังไม่เสร็จเลยเหรอหมอ เร็วๆ <laughs> เออ โอ้ย ไม่รู้ต้องรออะไรเนี่ย ผมกดดู option ก็ไม่ค่อยมีอะไร อ่ะแล้วไหนๆมันรออะไรผมก็ลองดู เอ่อ option เกมนี้ปรับ เอ่อ aim sensitivity อันแรกนั่นก็คือเรื่องของความไวของเวลาเราเอานิ้วลากอะไรเงี้ยนะครับ floating pad อันนี้ก็หมายความว่า เอ่อ คำสั่งอ่ะ ไอ้พวก control ปุ่มอ่ะ ให้ไม่อยู่กับที่นะครับ auto fire ก็ปรับได้นะครับ อ่า อยากจะยิงเอง อยากจะอะไรก็ปรับได้นะครับ left ฟง left hand อะไรก็ปรับได้ layout ก็ปรับเองได้นะครับ ก็มีปรับทรงปรับเสียง ปรับภาษา เอ่อ เอา record gameplay ไหมโอ้มีอัดให้อัตโนมัติด้วยนะ โชว์เลือดไหมอะไรแบบนี้ก็มาอ่านเอาเองแล้วกัน ก็ไม่ได้ยากครับ ชิวๆภาษาอังกฤษง่ายๆนะ อ่า อันนี้คุณหมอครับเสร็จแล้วเราก็เก็บยามาแล้วก็ป้าย world นะ ไป นี่ครับ บอกสถานที่นะครับว่าโดน infect พูดง่ายๆคือโดน โดนอ่า Zombie กินไปเท่าไหร่ว่างั้นเถอะ เนี่ยครับ มีสถานที่ให้เราไปลุย เยอะแยะครับ ดูดิ มีหลายภารกิจด้วยนะ ดูตามวงวง วงลักษณะของแผนที่อ่ะ มันจะเป็นแบบ แตกต่างกันนะฮะ ก็คือเป็นภารกิจแตกต่างกันนั่นเอง นี่แหละครับ โลกของเราที่โดนปกคลุมไปด้วย Zombie อ่า นึกว่าจะให้เล่นทั้งแผนที่ไม่ใช่นะครับ ค่อยๆไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ยู เอส เอ อ่า เอ่อ มีให้เลือก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันมีให้เลือกความยากด้วยเหรอเนี่ย ยาก ยากไปเลยอย่างผมโอ้โธ มี can auto record gameplay ไม่เอาไม่เอาอ่ะเออไม่ไม่ไม่ให้ auto record นะครับ ที่ผมเลือกระดับยากไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะยากจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองเล่นดู ไหนๆก็มีให้เลือกแล้ว ง่ายกลางยากนะครับ อันนี้ใครอ่ะ
What do we have here?
เอ้ย
Enter the world of pain.
เออคนนี่หว่า รู้สึกจะคนนะครับเมื่อกี้ ใช่ครับ อุ้ย ไม่ใช่แล้วครับ โอ้ยิงไม่ค่อยเข้าเลย หรือว่าผมต้องเปลี่ยนเป็น เป็น เป็น เอาดูดิ ดูดิ ยิงไม่โดนเลยนะฮะ มา ระยะใกล้มา เอาอยู่ไหนวะ เอาเมาส์ผมเลื่อนเร็วไปครับ ฟาดเลย เออ หัวขาด เฮ้ย แต่ผมโดนตีสองทีเลือดจะหมดเลยอ่ะ นี่คือ hard ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ ไปต่อ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ต้องยิงคนปะเนี่ย ถามจริง เติมกระสุนก่อนนะ จริงๆวิ่งหนีอย่างเดียวก็ได้นะ เออ หัวแตก ทางตันแล้วสินะ ยังจะหนีได้อีก เดี๋ยวก่อน Use the switch open the gate อย่า อย่าเข้ามา นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เอ้ย Zombie ข้างหลัง นั่นไง ตกใจหมดเลย แล้วมันเดินเร็วด้วยนะตัวเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ทางที่ให้ไปนี่ แสดงว่าในนี้ต้องมีอะไรสักอย่าง เอาดันแล้วแล้วทำไงอ่ะ อ๋อ ไปตามทางครับ ไปตามทางอย่าข้ามขั้นนะ โอเพนเรียบร้อย อ่ะ ตามลูกศรนะฮะ แล้วดูระวัง Zombie ด้วยนะครับ ไอ้นั่นโดน Zombie กินแล้วมั้งน่ะ เพราะว่าฟังจากเสียงร้องของมันนะ ไปทางไหนต่อ โอ้โห โดน Zombie กินอร่อยเหาะ บอกแล้วว่าอย่าหนีให้เป็นพวกกัน จะได้อยู่ในชีวิตไอ้ที่โหดร้ายอันนี้ได้ แล้วก็กลับไปที่เดิมครับ ร้อยสิบ ร้อยสิบ เมตรนะฮะ Return to car ต้องรีบไปนะครับ มา โอ้โห เยอะขนาดนี้ นี่คือ hard นะครับ อะไร เล็งหัวก็เล็งหัว เออ เออ headshot นะครับ ได้โบนัสด้วยนะครับ headshot อย่ามานะ นี่ ใครโดนกินอีกอะหรือว่าเสียง Zombie ไม่รู้ใครโดนกินนะ โอ้โห เออ โอ้โห ไม่ได้ โอ้ตกใจว่า Zombie พี่แกขับรถชน Zombie แล้วครับ <laughs> ผมก็ตกใจเลยเฮ้ย ได้ตังค์อีกห้าร้อยนะแหม เฮ้ยก็มันดีนะ มันมีเนื้อ คือมันเป็นแบบเนื้อเรื่องด้วยไง ไม่ได้จำเจอ่ะ ให้ให้เราแบบ เออติดตามด้วย ไม่ใช่ว่าสักแต่จะเล่นอย่างเดียวนะ พยายามอ่านด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับ เอาเราได้ เราช่วยกันสมิธมาเหรอเนี่ย ไม่น่าใช่นะ อ๋อใช่ครับ นี่ได้กันสมิธมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างปืน อัปเกรดปืนได้นะเนี่ยนะ ก็มีการ produce เอาเฮ้ย กดดิ ทำไมไม่ติดวะ อ่า เนี่ยครับ มี produce กับอัปเกรดนะครับ ก็ produce คือสร้าง อัปเกรดก็อัปเกรดตรงๆ อ่า ก็ปืนจะมีบอกนะครับ damage เท่าไหร่ ความ range คือความไกลนะฮะ attack rate ความถี่ ammo คือกระสุนนะฮะ ก็สามารถใช้เงิน cash เพื่อที่ทำให้มันเสร็จทันทีได้เลยนะครับ ได้มาแล้ว เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ อ่า ใส่ชื่อสักที แม่เราเล่นมาโคตรนานนะ ยังไม่ได้ใส่ชื่อเพิ่งใส่ตอนนี้ ชื่อซ้ำนะฮะ ซอตี้แล้วกัน อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอน อ่า ยังจะซ้ำอีก <laughs> ใครมันแอบเอาชื่อผมไปใช้ เอ่อ อเล็กซ่าแล้วกัน อเล็กน่าจะมีคนใช้ละ เออ อเล็กหนึ่งสองสามแล้วกัน เอายืมฉายาน้องเบสก่อนแล้วกัน เกรียนเกียนไปเลย ได้ปะยังจะไม่ได้อีก <laughs> ถามจริง โอ้โห มีปัญหากันทั้งชื่อ อเล็กหนึ่งสองสามสี่ เอาดูดิ เออ ได้ทักที <laughs> เอาใส่ password อีก password ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใครจะเอาไปใช้ไปใช้เลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผมไม่ซีเรียส ผมคงไม่ได้เล่นต่อนะครับ เอาละ อันนี้ก็บอกว่าใส่อีเมลไหม ไม่ใส่ดีกว่านะ วุ่นวายนะครับ เลเวลสองเองนะฮะ ก็มีบอกด้วยว่า เอช พี เราขึ้นไปเท่าไหร่ ได้ตังค์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อ่า แล้วก็ปุ่มเมนูฝั่งซ้ายล่างเปิดแล้วนะ Equip นะครับ ก็จะมีบอกว่าตอนนี้เราใส่อาวุธอะไรอยู่บ้าง ซึ่งน่าจะมีมากกว่านี้ ไม่น่าจะมีแค่นี้นะฮะ หมายถึงว่าเมนูนะ มันน่าจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ไหนดู shop หน่อยสิขวาบนนะฮะ ก็มีขายนะ มีมันนงมันนี่ มีอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีให้ดูวิดีโอด้วยนะ เพื่อที่จะได้เงินได้อะไรมานะครับ เนี่ยก็มีให้ดูแบบเยอะแยะนะฮะ เห็นไหม ไป subscribe ใน YouTube ได้ตังค์สิบเลยนะฮะ ก็ Verify Email ได้อีกสิบ แล้วก็ดูโฆษณาได้อีกสิบ แล้วก็เอ่อ Show Me More นี้น่าจะเป็นพวกไปดาวน์โหลดแอปอะไรของมันแหละ คือเกมฟรีบางเกมจะมีเป็นระบบที่ทำให้เรา เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเนาะ จะทำให้เราได้ตังค์โดยที่ไม่ต้องเติมนะครับ ก็ไปดูโฆษณาโฆษณาของเขาหน่อย เอาล่ะ เราลุยกันต่อนะ ด่าน ด่านนี้นะฮะ ด่านที่เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วนะครับ เล่น hard ตลอดนะครับ ไม่เล่นง่ายๆนะ เราระดับนี้แล้วนะฮะ <laughs> เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันตรงไหนนะ easy normal hard น่ะ ก็เท่าที่รู้สึกก็คือน่าจะเป็น อันนี้นี่ น่าจะเป็นจำนวน เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> จำนวน Zombie อ่ะ เออ เมื่อกี้ที่เรายิงไปคือหมูนะ เป็นไอเทมลับนะ แล้วดูดิ ยิงแทบมันไม่ work เลยอันเนี้ย เฮ้ยนี่เดินเร็วมากเลยอ่ะ แสดงว่า Zombie มีก็น่านะ มันน่าจะมีหลายตัวที่แบบว่ามีความสามารถแตกต่างกันไป อืม พยายามดูหมูด้วยนะ เดี๋ยวเผื่อมีหมูให้ยิงอีก เดี๋ยวต้องรักษาเวลาด้วยครับ เฮ้ย อะไรแวบๆอ๋อ ไป พยายามจะเล็งหัวครับ จะเชิดหน้าชูตาไป อ๋อ ไอตัวตาสีแดงครับ เดินเร็ว อ่า เข้ามา เข้ามา เข้ามาเอ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเลย เออ คานออกมาปะเนี่ย เอ้ยผมมาถูกทางปะวะ ถูกนะฮะเอ้ยใครตาแดงๆเมื่อกี้ อ๋อไม่ใช่นะนี่ผมระแวงอะไรขนาดนี้ Objective complete นะฮะ No sign of him นี่ครับให้มาที่นี่ครับ แล้วก็ open stock อ่า open แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามทางก่อน เติมกระสุนก่อนนะ แล้วก็ open the backyard gate น่าจะเปิดเรียบร้อยแล้วเออ ดูก่อนตัวไหนใกล้กว่าเอาตัวนั้นก่อน แล้วดูยิงอะไรวะเนี่ย <laughs> เออ ตัวไหนใกล้กว่าตัวนั้นก่อนตัวไหนตาแดงเอาตัวนั้นก่อน โอ้โหดูดิ ความผิดใครครับถามจริงยิงอย่างนี้ความผิดผมใช่ไหม ต้องมีอะไรอยู่แถวนี้แน่นอนทางที่มันไม่ให้มาเนี่ย ไม่มีนะครับ <laughs> ไป ถังระเบิด ยิงรอเลยเปล่าไม่ต้องนะอาจจะมี Zombie หรืออะไรมานะครับเลยมีถังระเบิดอยู่ตรงนี้อ้าวคนฮะ อุ้ย
I'll be damned.
อ่า
You're the rescue team?
ใช่ครับเราเป็น
Come on.
Rescue Team
No problem. Let's make a run for it.
ไป มันก็ไปด้วยกันครับอันนี้เป็นภารกิจนะฮะ ต้องระวังไม่ให้มันตายด้วยนะครับไอตัวสีแดงมา ไอตาแดงฮะ ต้องให้มันยืนหลังเรานะ ไม่ได้นี่หว่าต้องตามต้องตามมันเอ้ยเดี๋ยวก็โดนตบหรอก เดินไม่ดูตามม้าตาเรือเลย ใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ยแล้วดูมันวิ่งไม่รอเลย ถ้าโดน Zombie ตบตายผมจะไม่ ไม่สงสัยเลยอะเอาจริงก็ดูมันวิ่งดิไม่รอเลยอะ
Feel free to stock up on ammo.
อ่าโอเคมันบอกให้มาเติมแอมโมนะไม่มีปัญหาไป โอเคฟูและไปต่อ อ่ะ
Let's move.
โอเค I know let's move กลับมาทางเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าจะมี Zombie อ่ะมีข้างหลังด้วยนะรู้ได้ไงก็สัญลักษณ์มันบอกมันปีนมาไง headshot ไปเดเฮ้ยตายละเลือดมันเหลือแค่นั้น บอกว่าอย่าเดินมาก่อนแล้วเราก็โทษโทษมันไม่ได้เพราะว่าเราดันเดินกลับไปเก็บของเองนะ อีกห้าเมตรเท่านั้นนะครับ Zombie มุดมาจากข้างหลังนะฮะเดี๋ยวก่อน ผมตามผมตามไอ้นี่ก่อน Zombie ต่อให้มาเป็นร้อยผมก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไอ้นี่ตายภารกิจไม่ไม่ผ่านไง อุ้ยเกือบยิงหัวมาแล้ว อ๋อมาทางขวา อ๋อตามไอ้นี่คนเดียวนะไม่เป็นไร Zombie ที่อยู่ข้างหลังก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ได้เท่ากันยังไงก็ตายทุกคน จะเดินไปไหนเปล่า นะไม่เดินขอฆ่าก่อน มาเลยฝูง Zombie ได้ตรงๆได้ทั้งตังได้ทั้งกระสุน แหมฟินเหลือเกิน อ้าวถึงรถแล้วก็จบแล้วสิเนี่ย อ้าว
All right, we made it.
โอ เค จบแล้วนะฮะ ด่านนี้นะครับเพลินนะเพลินภารกิจช่วยใครสักคนนะ <laughs> อันนี้ก็ฉลาดนะก็คือขึ้นที่สูงแล้วก็ทำลาย ทางลงนะฮะแต่ว่า ก็ต้องระวังนิดนึงนะก็ลองท่านผู้ชมลองคิดเล่นๆแล้วกันนะ Zombie บุกบ้านเราเราป้องกันยังไง <laughs> อ่ะได้คนมาเพิ่มแล้วเนี่ย เรื่องของระเบิดนะฮะ engineer นะครับเราไปช่วย engineer มา
Okay.
ก็มีสร้างมีก็มีสร้างแล้วก็มีอัปเกรดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่าที่เห็นนะฮะก็คือ คือจะเป็นแนวเนี้ยก็คือเป็นทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่วยคนคนก็จะมาแบบมาช่วยเราสร้างโครงสร้างของนะครับก็นี่คือเรื่องของเกมนี้นะฮะ Dead Trigger 2 นะครับซึ่งซึ่งจะแตกต่างกับเกมเอ่อ อัน UNKILLED ค่อนข้างชัดเจนและตอนแรกเล่นเนี่ยคล้ายแต่พอมาสักพักเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยเออมันก็แตกต่างกันนะแต่ว่ายูอ่า user interface นะครับก็จะมีบางส่วนที่ยังคือกันอยู่นะแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับก็น่าจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะเนาะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอเล่นเกมนี้เอาไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้นะฮะหวังว่าจะช่วยทำให้ใครหลายๆคนตัดสินใจได้แหละว่าเฮ้ยเกมนี้เป็นยังไงอยากเล่นไหมนะครับถามใจตัวเองดูนะฮะถ้าชอบเล่นโหลดเลยครับผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะฮะผมเห็นมันสนุกดีก็เลยมาชวนกันเล่นนะฮะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายครับ